ZAAB TODAY
คุณผู้ชมครับ มีแม่ลูกอ่อนอยู่ท่านหนึ่งนะฮะก็จะไปทำบุญฮะไปไหว้พระที่วัดไผ่โรงวัวนะแต่ว่าปรากฏว่าพอไหว้พระเสร็จแล้วเนี่ยไม่มีรถกลับบ้าน
อื
รถประจำทางมันหมดละแล้วก็มันก็น่าจะนานๆวิ่งคันหนึ่งเนาะต่างจังหวัดนะฮะสุดท้ายไปนั่งพักที่ปั๊มแห่งหนึ่ง
ม ค่ะ อืม
ตำรวจไปเจอเข้าก็เลยเดินเข้าไปถามว่าอ้าว ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นอุ้มลูกอยู่ด้วย
ค่ะ
นะฮะสุดท้ายตำรวจก็ฟังเหตุการณ์ครับผมแล้วก็เลยนำแม่ลูกคู่นี้ไปส่งที่บ้าน
อืม
ลองชมคลิปก่อนครับ
อ้าวแล้ว นี่ทำไมมานั่งอุ้มลูกอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ๋อพอดีว่ารอ รถเมล์แต่ว่ามันหมดแล้วอะค่ะแล้วบ้านอยู่ที่บางปะมา
อ้าวแล้วเราไปไหนมา
ไปวัดไผ่อะค่ะไปไหว้พระ
เรา
ค่ะพอดีอยากไหว้พระ
ไปวัดไผ่มาแล้วมาจากวัดไผ่มาถึงตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ก็บอกรถมาเรื่อยๆพี่พอดีลำบากบ้านจนแล้วมันไม่มีรถอะค่ะ
อ๋อลูกกี่ขวบแล้วเนี่ย
10 เดือนค่ะพี่ผู้ชาย
ก็คือนี้เราคือโบกรถจนมาที่นี่เลย
ก็ประมาณนั้นพี่ตอนแรกก็มีรถเมล์แต่ว่าถ้าตอน จังหวะที่ว่า เวลามันไม่ได้รถเมล์ก็คือต้องโบกรถหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวรอนานจะ
อ้าวแล้ว
เนี่ยน่ารักไหมคุณผู้ชมมิวน่ารักไหม
คุณตำรวจแบบใจดีอะ
ไม่ปล่อยผ่านนะฮะก็ไปถามไถ่นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงกันบ้างนะครับเธอก็เล่าว่าเนี่ยแหละจะมาทำบุญนะที่วัดไผ่โรงวัวนะฮะเสร็จแล้วไม่มีรถกลับก็เลยต้องมานั่งอยู่อย่างนี้ก็ถามต่อเอาแล้วลูกอ่ะอายุอะไรนะ10
อืม
เดือนเองคุณ
อุ๊ย
ยังเด็กอยู่เลยนะฮะคลิปนี้นะครับนำมาโพสต์โดยสารวัตรนาวินนะฮะท่านเล่าว่า10ตำรวจเอกธนวันตรีสุคนและ10ตำรวจตรีจักริดมนทาสวินนะฮะกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ออกตรวจเขตฮะเพื่อดูแลความผิดชอบในพื้นที่ที่รับเอาไว้นะฮะที่สภ.สองพี่น้องนะครับสุดท้ายก็ไปเจอกับผู้หญิงคนนี้เวลาประมาณสัก3 ทุ่ม เมื่อวันที่3ที่ผ่านมานะฮะก็เลยไปสอบถามนะฮะเธอก็ตอบว่าไม่มีรถกลับบ้านเนื่องจากว่ารถประจำทางเนี่ยหมดรอบวิ่งไปแล้วนะตัวเธอเองเนี่ยก็คือใช้อาศัยว่าโบกรถมาเรื่อยๆจากที่วัดไผ่โรงวัวนะครับหลังจากที่ไหว้พระเสร็จก็มาเนี่ยโบกรถบ้างขึ้นรถประจำทางบ้างก็ทำนี้มาเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้อ่ะมันไม่รู้ไปไหนแล้วอ่ะไม่รู้ไปยังไงก็เลยเข้ามานั่งพักที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ก่อนนะครับเธอบอกเธอกำลังจะกลับบ้านครับกลับไปที่วัดโพตะควรอำเภอบางปะม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะท่านตำรวจก็เลยเมตตากรุณานะฮะเอารถสายตรวจมาพาเธอกลับบ้าน
อืม ค่ะ อืม
พอคลิปนี้แชร์ออกไปเนี่ยโอ้โห ชาวโซเชียลชื่นชมกันใหญ่โตเลยเยอะมากคนดูไปตอนนี้นะครับประมาณ7ล้านเกือบ8ล้านวิวแล้ว
อื ม โอ
เยอะมากๆฮะคำชื่นชมหน่อยไหมล่ะเขาบอกงี้ฮะชื่นชมครับสิ่งที่ชาวไทยต้องการเห็นก็คือเจ้าหน้าที่แบบนี้แหละ
้ ค่ะ อืม
อันนี้ก็บอกว่าตำรวจแบบนี้ขอมีสัก 80% ของตำรวจทั้งประเทศได้ไหม อันนี้เป็นคำถามนะ
ค่ะ ได้หรือไม่
ชื่นชมหรือเป็นคำถาม
มีแหละเรื่องราวดีๆตำรวจดีๆเยอะแยะ
มีแหละ ผมจะบอกตำรวจที่ดีเยอะมากนะคุณเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นตามสื่อตามข่าวเท่าไหร่นัก
ค่ะ อืม ใช่ๆ
นะอีกคนนึงก็บอกว่าสุดยอดครับชื่นชมจากใจเลยขอบพระคุณมากๆนะอีกคนนึงก็บอกว่าดูแล้วใจฟูจังเลยเป็นกำลังใจให้นะคะ
อืม
เป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝาก่กัน
ใช ดีนะรายการของเราก็นำเสนออีกมุมหนึ่งไงเรื่องราวดีๆอะเช่นเมื่อกี้ชาวต่างชาติที่มาอยู่บ้านเราแล้วน่ารักรักเมืองไทยรักวัฒนธรรมไทยเรื่องของตำรวจ
ครับ ใช่
ที่ดีๆมีน้ำใจเป็นตำรวจน้ำดีอะไรแบบเนี้ย
เนาะ
จริงๆข่าวดีๆคนก็ดูเยอะนะไม่ใช่คนดูแต่ข่าวร้ายๆนะ
อันนี้คือ
อันนี้พูดลอยๆพูดลอย
คุณจะบอกว่าอะไร คุณจะบอกว่าอะไรคือคุณจะบอกว่าอาทิตย์นี้เราให้เว้นข่าวแนวนั้นไปใช่ไหม
ๆไม่ พออ่านพี่ก๊อฟเล่าคลิปตำรวจน่ารักอ่ะคนดูตั้งเท่าไหร่กี่ล้านวิว
เกือบ8 ล้าน
อ๋อนั่นไง
เยอะ
เรื่องราวดีๆก็ดีอ่ะน่าสนใจไม่ใช่มีแต่เรื่องราวไม่ดีในสังคม
เราก็ควรจะนำเสนอข่าวแนวนี้ออกมาเรื่อยๆนะผมว่านะ
จริง
มันเป็นการส่งเสริมความมั่นใจความสุขดูแล้วมันมีรอยยิ้ม
ใช่ สนับสนุนให้คนทำดีไง
เนอะ
เรื่องนี้ที่มิวจะเล่าก็เป็นเรื่องราวดีๆไปช่วยน้องหมา
ครับ
สุนัขไซบีเรียนค่ะซนเนาะพันเนี้ย
โอ้โหใช้คำว่าซ่าดีกว่า
ใช่ป่ะพี่ก๊อฟ
ทั้งซ่าทั้งซน
<laughs> ซ่ามาก หลุดออกมาจากบ้าน
ครับผม
แล้วมีพี่กู้ภัยขี่รถจักรยานยนต์อยู่และเอ๊ะได้ยินเสียง ไปหนีออกจากบ้านไปอยู่ในป่าแล้วไปติดอยู่ในซอกแล้วออกไม่ได้อะคิดดู
แล้วเดี๋ยวคุณดูสายตาน้องนะ
สายตาวอนช่วยหน่อยเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
ฮะ
มาจากไหนเนี่ย ฮะ หนูมาจากไหนอะลูก
ทำตาแบบ
มาจากไหนครับ
เอ๊ะดุอยู่หรือเปล่านะ
มาจากไหนอะลูกโอ้โหมุดเลยเนาะ
ช่วยหน่อยช่วยผมหน่อย
แต่ช่วยหน่อยนะ
หลงมาจากไหน ฮะบอกลุงเอ๊ะ
โอ
เดี๋ยวไปคืน้ให้
ทำตาปริบๆทำตาปริบๆ
ใช่ ตาจะเหลือกๆหน่อยเวลาหมาทำความผิดเนี่ย
มาลุงมา
โอ
ค้รับผมทำอะไรอ่ะ
ย น่าจะยังเด็กอยู่ด้วยเนาะ
ทำอะไรอ่ะ
เด็กเด็ก
ประมาณอายุ
มาแล้วมา
3 เดือน
เร็วมา
นี่
มีตาฟ้า แต่นั่งมาในรถอ่ะหนูเปิดผ้าแล้วก็
โอ้ยเขาน่ารักอะพี่
มา
หมาเด็กน่ะ
ก๊อฟ อายุ3 เดือนค่ะแล้วก็เชื่องมากเลยนะคะพอช่วยออกมาได้ก็ยอมให้อุ้มยอมให้ลูบหัวแต่ตอนติดน่า
ครับ
มาไหนเนี่ย
สงสารมากเลยอะแล้วพี่มิวก็สงสัยว่าแล้วหนูเขาไปติดได้ยังไงอะลูกซนเบอร์ไหนอะ
ฮะ หนูมาจากไหนอะลูก
คงจะวิ่งไปเรื่อยๆแล้วมันเป็นหลุมแล้วมั้งแล้วมันก็
มาแล้วมา
หรอ
แบบพรุบลงไปไง
แล้วก็ปึ๊กออกไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วมันเป็นหญ้าแห้งมันก็วุบมาหุ้มตัวไง ทำตัวไม่ถูกไง
เอ็นดูมากดูสิ
ไม่เหมือนในบ้านไง
แล้วทำหน้าแบบทำตาปิบๆทำตาปิบๆมาช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยสุดท้าย
ประมาณว่าเอ๊ะเขาดุเราหรือเขาจะช่วยเรานะ
ดู ช่วยมาได้อย่างปลอดภัยก็ต้อง
ครับตัวเล็กดูสิตัวเล็ก
ตามหาเจ้าของเนาะเพราะคนที่ไปเจอเป็นกู้ภัยนะคะเขากำลังขี่รถจักรยานยนต์ให้อาหารสุนัขอยู่อะค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงแล้วไปติดตรงไหนไม่ติดอยู่ในป่าแถวแถวสุสาน
ฮะ โห ลูกเอ
ใน้ป่าแถวสุสานติดแล้วออกไม่ได้ก็เลยไปช่วย
ย ก่อนเจอคนไม่รู้ไปเจออะไรมาก่อนด้วยนะแถวสุสานใช่ไหม
เลยวิ่งหนีไงแล้วก็ตกใจ
คน
อ้าวก็สุสานไง
ผมก็เลยวิ่งมา อารามแบบว่าควบคุมตัวเองไม่ได้
ใช่
ไม่รู้อะไรวิ่งลงมา
ใช่
เลยลงไปในหลุมอ๋อหรือว่าตั้งใจไปหลบ
ใช่ หาเจ้าของให้น้องก่อนดีกว่า
อ๋อแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปไกล
โอเค
เรื่องสุสานแล้ว
เออครับ
ทีนี้ค่ะกู้ภัยที่ไปช่วยเนี่ยเขาก็มีการโพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์ตามหาเจ้าของนะคะเขาก็บอกว่าถ้าใครเป็นเจ้าของน้องไซบีเรียนตัวนี้แล้วก็มีหลักฐานให้ติดต่อมาแล้วก็รับน้องคืนไปได้ให้ติดต่อไปที่ทางบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่3ตำบลสำนักบกอำเภอเมืองชลบุรีหรือว่า
อืม ครับ
Facebook นักข่าวเมืองชลทีเนี้ยพอโพสต์ไปก่อนหน้าที่จะมีเจ้าของมาแสดงตัวมีคนขอซื้อ
ครับ เอาก็น้องสวยน้องน่ารักแล้วก็คงสงสารแหละดูก็รู้ว่าหมาบ้าน
ตั้ง10,000นะ
เออ
ขอซื้อ10,000นะคะแต่ว่าทางคนที่ไปช่วยเขาบอกไม่ขายหรอกอยากจะหาเจ้าของให้เจอ
ครับ เออน่ารักมาก
สุดท้ายเจอเจ้าของจริงๆ
ครับ
เจ้าของบอกว่าน้องชื่อรวยรวยค่ะ
อันนี้ภาพตอนมารับนะ
ใช่รวยรวยได้กลับบ้านแล้วนะลูกเจ้าของบอกว่าคือบ้านอะอยู่ห่างจากจุดที่ไปเจอน้องประมาณเกือบ3 กิโล
โอ้โหน้องวิ่งมาไกล
แล้วน้องอายุเพิ่ง3 เดือนชื่อรวยรวยแล้วน้องก็เชื่องมากน่ารักมากจริงๆ
ครับ อาจจะได้ยินพวกเสียงพลุอะไรอย่างเงี้ยป่ะแล้วตกใจแล้ววิ่งป่ะ
ก็เป็นไปได้เนาะ
เนอะเพราะมาตั้ง3 กิโลอ่ะ
วิ่งไปไกลมากอะ
โอ้เพราะบ้านผมเคยนะแบบว่า มีงานที่วัดแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายสุนัขในวัดนะเขาได้ยินเสียงพลุเขาวิ่งมาจากบ้านผมไปวัดประมาณเกือบ2
ค่ะ
กิโลนะ
โอ้
วิ่งมาอยู่หน้าบ้านผมอะ เออ
แปลว่าถ้าไปไกลขนาดนั้นคงจะตกใจอะไรเนาะ
ต้องตกใจอะไรสักอย่างอะ
ค่ะ
ไม่น่าจะวิ่งมาได้ไกลขนาดนั้นตัวเล็ก เออน่ารักดีอ่ะสุดท้ายก็ได้กับครอบครัวเนาะ
ใช่ค่ะ
เกือบแล้วเกือบกลายเป็นน้อง10,000ไปแล้ว
<laughs> หรือไม่ก็เกือบกลายเป็นน้องสุสานไปแล้ว
นี่ไง คราวหน้าถ้าหาว่าหนูวิ่งไปในสุสานแล้วหนูเจออะไรไล่ตามหนูเข้าโอ่งนะลูก ผีจะไม่ตามในโอ่ง
กลัวเข้าโอ่งไปแล้วหนึ่งจะมีมาเข้าโอ่งเพิ่มอีก2 3 4เพราะโอ่งเข้า
คุณพาไปบ้านผีปอบซะแล้ว
ใช่ไง <laughs> ก็เห็นโอ่งใบหนึ่งเข้าได้เยอะมากเลย
เข้ายังไงก็ไม่เต็ม อ่ะดีใจด้วยน้องกลับบ้านได้แล้วนะครับอ่ะผมมีอีกข่าวหนึ่งนะฮะนี่น่ารักมากๆนะฮะมีครอบครัวหนึ่งฮะคือหนูน้อยคนนี้เขาไม่รู้อารมณ์ว่าคิดถึงพ่อแม่หรืออยากจะบอกพ่อแม่ว่าอย่าทำอย่างนี้อีกหรือเปล่านะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงวันวาเลนไทน์ฮะคุณพ่อคุณแม่เขาก็ออกไปสวีทกันนะตอนกลางคืนนะครับ พอถึงตอนเช้าปุ๊บน้องก็ต้องรีบไปโรงเรียนใช่ไหมก็ไม่ได้เจอคุณพ่อคุณแม่อีกน้องก็เลยพูดผ่านฮะผ่านทางกล้องวงจรปิดที่บ้านเอาไว้เพราะน้องรู้ว่าเดี๋ยวคุณแม่ต้องมาตรวจแน่นอนนะอันไหนดูซิน้องฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ไว้ว่ายังไงครับ
มากับรีบกลับมาแล้วครับต้องอยู่กับมาม่า รีบกลับมาแล้วครับมาม่าครับคิดถึงมากมากเลยครับมาม่าครับ มาม่าครับคิดถึงมากมากเลยครับ ตัวยากผมมันนะครับ
อ่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งขมวดคิ้วนะเดี๋ยวผมใส่วุ้นแปลภาษาให้นะฮะ
น่ารัก
วุ้นแปลภาษาแปลออกมาดังนี้ครับ มาครับรีบกลับบ้านเร็วนี้ครับ จะอ่ะดีขึ้นไหม
ฟังยากกว่าน้องพูดเมื่อกี้อีก
กับบ้านอยู่ครับ
ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะบอกว่างี้ฮะ
ไม่ต้องอยู่ครับ
มาม้าครับ รีบกลับบ้านมาเร็วนะครับชาร์เตอร์รออยู่ครับคิดถึงมากๆเลยครับมาม้าชาร์เตอร์รักมาม้ามากนะครับเป็นไงคุณละลาย้ไหม
โอ ยอยากจะกลับเดี๋ยวนี้เลย
อย่าว่าแต่คุณเลยนะชาวโซเชียลไปเม้นกันใหญ่เลยบอกไม่มีลูกอะแต่อยากกลับบ้าน
อยากไปหาชาร์เตอร์และรุ่น
น่ารักมากๆคลิปนี้เนี่ยโอ้โหคนแชร์กันเต็มไปหมดเลยแต่บางคนก็ไปแซวนะ
ค่ะ
เอ๊ชาร์เตอร์เอ้ยพ่อจะน้อยใจไหม
ไม่พูดถึงป๊าป๊าเลยเนาะ
ไม่พูด
คงติดมาม้า
น่าเอ็นดูน่ารักดี
ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
จ้ะ